ฮ่า <laughs> ตอนนี้ โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Nakanya นะคะ วันนี้ก็อยู่กับบีมแซบอีหลีเบิง
แซ่บอีหลีเบิ้ง
<laughs> วันนี้ก็จะมาแซบอีหลีเบิงอีกแล้วใช่ไหมบีม
ใช่
วันนี้เราจะไปกินอะไร
กินหอยแล้ว หอยแครงนะ
วันนี้จะมากินเมี่ยงหอยแครงนะคะ อย่าพูดมากบีมกินเลย กินโชว์ให้เขาดูแล้วมันแซ่บอีหลีเบิง ถ้าบ่เบิงก็บ่แซ่บเด้ ดูดูให้บีมกินโชว์ก่อน <laughs> เขากินกิน บีมไม่กินผักเหรอ
เดี๋ยว
อ๋อชิมก่อนน้ำจิ้มอร่อยไหม
เอา
น้ำจิ้มทำเองเลยนะ แซ่บบ่ แซ่บอีหลีเบิงบ่
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ แซ่บอีหลีเบิงนี่นี่นี่เอาผักอันนี้ใส่ไป เขาเรียกผักอะไรวะ ผักสลัด
ผัก สลัด
แล้วก็เดี๋ยวแกะบักหอยก่อนนะฮะ ดูหอยตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าบีมเลย อุ้ยไม่ไม่ไม่เอาวุ้นเส้นใส่ก่อนเอ้ยไม่ใช่วุ้นเส้นอีหยังวะมี เออ ละเปอะเหมือนไอบีมเลย ใช่ไหมบีม
ไม่ใช่
ใช่นะ เอาใส่ลงไปนะฮะ แซ่บอีหลีเบิง โอ้ย นั่งแกะบักหอยกับบีมจนมือหงิกแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหม โอ้โหบีมใส่พริกเยอะจัง ใส่ไปเลยสองตัว
อืม
เออ แซ่บอีหลี <laughs> อร่อยไหม คำใหญ่ไปหรือเปล่า ดูน้ำจิ้มเราดูดูดู
แซ่บอีหลีเบิ้ง
กินผักด้วย เหมือนมันจะคำใหญ่มากเลยนะ อุ้ยบีมเอากินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
<laughs> คำใหญ่เกิน อุ้ยอุ้ยผักขาดผักขาด ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อื
อืม
ม
ขม ทำไมมันขมจังวะบีม
ไหนวะ เอาผักอะไรวะเนี่ย ไว้ก่อนเอากินทีหลัง
ผักชีไปเรื่อย เออ ฟันหัก
หักจริงกันแหละ
กินโดนถั่วตัดเมื่อกี้
อืม
ลิ้นเกือบขาด ไม่ถามเหรอทำไม โอเคไม่กวนก็ได้กินไปเลย เผ็ดอะ เผ็ดไหม
กินพริก จุกพริก
พริกกระตืดกระตีดกระตูด <laughs> พริกกระตูดเดียวมันไม่เผ็ดหรอก ต้องใส่น้ำพริกเยอะๆ
อ่ะกินหอย
เออเออเออพริกเข้าตา ชอบอีหลี
บึง
ทำไมเราไม่เอาผักกาดมากินวะบีม ผักอันนี้มันขมนะ เผ็ด หอยตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้ย แกะหอยไม่ออก
เองอะไร
เสียง ไอ้เอ้ยลืมใส่น้ำจิ้ม มันจะกินยังไงวะ มันใหญ่เกินไป
โอ้กำตัวใหญ่เลย
อ่ะบีมอาปาก โอ้จะป้อนเนี่ย เร็วบีมโชว์
ใหญ่เกิน
ไม่ เอาปาก
ใหญ่เกิน
กินเองก็ได้โธ่ ดูดิ เผ็ดบีมไม่เผ็ดหรอ <laughs> เอี่ยงวะ
ไอ้นี่ก็
<laughs> แล้วในหอยอ่ะ
อืม หยดใส่ขาละ
มาเดี๋ยวแกะหอยให้ เดี๋ยวขึ้นมา เอาหอยกี่ตัว
หนึ่งตัว
เอาตัวเดียวเองเหรอ
อืมอืม
วิ่งเฮีย
อืม
หอยจะตก
อืม
อร่อย
อืม
นี่กินผักอันนี้ ต้นหอม กินเข้าไป
ต้นหอม
อร่อยนะ
กินได้ไงต้นหอม
เอ้า มันอร่อย <laughs> บีมยังกินเลย แต่ว่าผักอันนี้มันขมอ่ะ
เราต้อง น้ำจิ้มไปด้วยอืม
ใส่น้ำจิ้มกินต้นหอม แล้วก็ใส่กับปอกหอยนะฮะ หอยเยอะมาก มีไม่ขมผักอันนี้หรอ ทำไมมาทำไมพี่ขมวะ <coughs>
เสียงไก่
ไก่อยากโดนต้มบีม กินเสร็จแล้วจับไก่ต้มปะ ต้มได้ไหม ไก่อยากโดนต้ม โดนแน่ อุ้ยหอยตก เผ็ด
มีตัวเล็กๆบ้างไหมเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่เลยอะ
บีมชอบกินหอยเล็กหรือหอยใหญ่
อันนี้ชอบเล็ก
ชอบกินหอยเล็กๆเหรอ ทำไม
ไม่รู้
โอ้ย
โอ้ยตกใจหมดเลยอะ อืม ใส่ซอส
แซ่บอีหลี
ตักก่อน แล้วก็ ไอ
สำหรับน้ำจิ้ม ผองแล้วบีม
อืม
ผักก็ขมส่วนผมก็โซด
นายบอกว่าอิ่มแล้ว
ก็อิ่มเมื่อกี้ไงก็ตอนนี้หิวแล้วไง มากินแข่งกันไหม
ไม่เอา ไม่ใช่คนตะกะเหมือนพี่ปอ
โอ้ยก็ต้องต้องใช้ช้อนตักอย่างนี้ <laughs> ท่านอาจารย์บีม ได้ดูนะท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์มันตักไม่ได้ <laughs> มันก็ใช้มืออยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> แล้วมันจะเรียบร้อยยังไงวะบีม ก็กินแค่หมี่กับน้ำจิ้ม เหรอ
อร่อยนะ
อร่อยเหรออ๋อแล้วไม่กินหอยอ่ะ หอยอ่ะ <laughs> พูดดิ
กินหอยไม่ได้ปิน
กินเป็นแต่อะไร
เนี่ย มีประกาศอ่ะ มีน้ำจิ้ม
<laughs> ไม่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 
ตอนนี้
เอ้ากินยังไงแล้วมันจะไปแซ่บอีหลีเบิ้งได้จังได
อืมเกือบโดนจริง ดีแล้วที่มันไม่เจ็บ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นั่นแหละมาทำไม
ไม่รู้
เพชร
เผ็ดมาก อิ่มยัง ตอนนี้บีมกับเราก็ อิ่มแล้ว หรือยังไม่อิ่มก็ไม่รู้
อิ่มแล้ว
อิ่มเหรอ กินแค่นิดเดียวนะ
อืมอิ่มมี
กินหมี่จนอิ่ม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มากิน เมี่ยงหอยแครงกับบีม เราก็กินได้นิดเดียวเพราะว่า เรากินข้าวมาแล้วตั้งเยอะ กินข้าวกับไก่ย่าง
ฮ่า
สำหรับใคร
ฮ่า
เป็นไร
อ่ะต่อ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ